เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
สองสาม
เออมองหน้าไปเห็นเคยเห็นคนหล่อได้ไงจะตบหลุมแล้วทวงหนี้ทะเลาะกัน
ยายายาโอ้โหเห็นแล้วสงสารจับใจเห็นแก่อนาคตของชาติเลือกไปสองร้อยแล้วกันนะ
มึงให้กูทำไมก่อ
เอ้าก็เห็นหรือจนขนาดนี้ไปแย่งเสื้อลูกมาใส่แบบเนี้ยเอาไปเหอะไปซื้อเสื้อ
มึงนึกว่ากูอยากแต่งนี่เหรอกูแต่งตัวแบบนี้ไม่อยากให้ตรงกับคำทำนายไว้ไม่อยากเป็นเนื้อคู่นางสำรวมมึงเข้าใจยัง
แล้วใครว่าฉันเป็นเนื้อคู่กับเสี่ยกวงล่ะ
ไหนนี่เหรอเนื้อคู่หรือสำรวมโถยแต่งตัวเด็กแนวแนวนอนพนมมือเด็โถแต่งตัวอย่างเงี้ยแก้ผ้าไปเลยดีกว่ารู้เปล่าเนื้อคู่สำรวมตัวจริงอ่ะคือพี่ เอา เฮ้ย เพชรเออ พี่ลุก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 หมา
สวัสดีทุกคนคือฉัน ลืมตัวไปหน่อยขอไปหาก่อนนะ
พี่เพชรรับเงินจะไปแล้วต้องเล่นให้สมบทบาท
ยี่สิบเองให้โชว์ต่อหน้าทุกคนเหรอไม่เอาอ่ะ
ดีมากเลยนะดีใจด้วยที่เองสำรวมเป็นแฟนเป็นเนื้อคู่กันกูจะได้สบายใจสักที
อ๋อ เห็นไหมนี่สำรวมกับพี่เพชรเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันเหมาะสมกันใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่หรอกเพราะว่ากูไม่อยากผวาเวลาอยู่ใกล้นางสำรวมเว้ย
เสียคือคือเสียเข้าใจผิดนะ
ไอ้ยทำไมเล่าแหมก็สำรวมกับลือเป็นแฟนกันไอ้สำรวมก็ได้ไม่ต้องมาเป็นแฟนกับเสี่ยกวงไงถูกเปล่า
ใช่ ไม่ใช่นะเราทั้งสองรักกันด้วยใจจริงใช่ไหมจ๊ะที่รักจ๋า ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
ลงทุนขนาดนี้มันจะรอดไหมเนี่ย
สงสัยจะรอดยาก
สำรวมใช่ไหมครับ
เปล่าไอ้เพชรน่ะกว่าจะได้เป็นแฟนสำรวมนะโดนกระทืบตายซะก่อน
ขอบคุณเทวดานะเจ้าค่ะที่ดลจิตดลใจให้สำรวมหาวิธีที่ไม่ต้องแต่งงานกับไอ้เสี่ยกวงได้ถ้าสำรวมต้องแต่งงานกับเสี่ยกวงนะเจ้าค่ะสำรวมต้องเสียใจไปตลอดชาติแน่ๆเลยเจ้าค่ะ
ไม่มั้งเสี่ยกวงอาจจะไม่แย่อย่างที่สำรวมคิดก็ได้
ก็แค่หนังเหี่ยวหน้าแก่นิสัยแย่ปากเสียเท่านั้นเอง
ใช่ถูกเอ้ยไม่ใช่สาธุ คนเราเกิดมาเนี่ยนะมันไม่มีใครที่มันเลวไปหมดหรือว่าดีไปหมดหรอกอย่างเสี่ยกวงเนี่ยมันก็ต้องมีข้อดีของมันบ้างแหละ
อย่างเช่นอะไรนะ
อย่างเช่น มันตายยากมันมาแล้วเห็นไหมน่ะ
ใครจะว่าว่าว่าเราไม่ดีดีดีแต่ถ้าฟังนิดนึงมันก็ดี อันแน่ อีนางสำรวมแอบมาขอหวยคนเดียวหรือไง เอ๊ะและไอ้เพชรแฟนเองอะอยู่ไหนล่ะ
ใครว่าพี่เพชรเป็นเป็น
เป็นอะไร
เป็นสุดที่รักของฉันต่างหาก
โอ้โห เป็นแค่แฟนไอ้เพชรไม่ถึงชั่วโมงตอนนี้กล้าพูดนะเป็นสุดที่รักไม่อายปากมั้งหรือไง
เรื่องอะไรจะอายก็มันเป็นเรื่องจริงนี่ ถ้าไม่จริงนะขอให้ฟ้าผ่าสิเอา
เฮ้ยนั่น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 พามาคนเดียวไม่พอมาเอื้ออาทรผ่าเฉียดหัวฉันไม่นิดเดียวไม่ไหวแล้วกี้อยู่ไม่ได้แล้ว อ้าวไอ้นางสำรวมจะไปยืนร้อยฟ้าผายดำกันอีกนิดหนึ่งไงพอมาหลบเร็วดิ โอ้ย ไม่วะ
โอ้ยตรงนี้ฝนรั่วดิโอ้ย
เดี๋ยวข้าจัดการให้มานี่ เข้ามาเร็ว
โอ้สุภาพบุรุษ
เอ็งเคยดูหนังไทยไหม อีกตอนที่พระเอกนางเอกมันไปติดฝนอยู่ในกระท่อมปลายนา ถ้าว่าบรรยากาศแบบนี้นะสำรวม
เสีย นี่เสียอย่าบอกนะ ว่าจะหาโอกาส ชวนฉัน หาผมคันน่ะ ไม่เอาอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าหมายถึง ความสัมพันธ์ของเราสองคนนะ กลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมดีกว่า ปล่อยให้เนื้อคู่ข้าเป็นเมียข้าคนเดียวได้ไหม ไอ้ที่หมอเลิฟมันพูดนะอย่าไปสนใจมัน มันมั่ว นะ
อืม นี่ก็ว่าดีเหมือนกันนะ
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าเสี่ยกวงมันก็ต้องมีข้อดีของมันบ้างแล้วนะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา